ำหรับวันนี้นะครับ ผมสิพามาเบิ่งการเฮ็ดอาหารคือเก่านะครับจะสิแปลกประหลาดปานใดกะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ไปจ่ายตลาดครับผมเออสั่งแม่ค้านะครับ เอาไว้สิเอามาเฮ็ดอัน แกงไก่แกงแกงพะแนงหรือว่าแกงอะไรไก่นี่แหละประมาณนี้แหละครับ ผม แล้วว่าที่นี้ ถุงมีถุงเดียวนะครับ ผมเออก็เลยต้องใส่ร่วมกันแบบนี้นะครับเออตักใส่รวมกันแบบนี้เลยนะครับ ผมเออจังไดก็จะไปเทใส่หม่องเดียวกันคือเก่านะครับ มันสิเปลืองถุงนะเออยันแม่ค้าเขาเจ้ายันแม่ค้าเขาเจ้าเปลืองถุงนะครับ ผมอ้าว พอได้วัตถุดิบของเราแล้วนะครับ นี่คือวัตถุดิบของเรานะครับ ผมไปเดินตลาดครับมานี่ครับ ผมมาแล้วครับ เออ วันนี้เขาก็เอาส้อมมาเสียบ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 ใส่ถุงแล้วก็เอา เอา แล้วมันจะเสียบหาสมมาอย่างอีกเออเอา เออเอาใส่เบิดถุงเออใส่สามนาทีเออใส่เบิดถุงยังเสียบนะครับ ผมเออเอา ทีนี้เราก็เอียงนี่ น้ำมันมะพร้าวเออเอาน้ำเอาผัดใส่น้ำมันมะพร้าวมันค่อยหอมเด้อพี่น้องเด้อผัดแบบนี้นะครับผัดเครื่องเทศของเรานะครับ ผมแล้วก็เอาน้ำใส่จักหน่อยนะครับ ผมใส่น้ำสักหน่อยลงไปนะครับ ผมแล้วก็จะเป็น ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเออใส่ลงไป อันนี้คือใบอีหยังเนาะนี่ เออใบอีหยังบ่รู้นะครับ ผมเออนี่นะครับ แล้วก็น้ำตาลกรวดลงไปนะครับในตะไคร้นะครับ ผม เออตะไคร้เปียกวนเด้อพี่น้องเด้อมันจังออกกลิ่นหอมเด้อพี่น้องเออเอาเปียแล้วก็ถิ่มลงที่เก่าน่ะเออแต่สิเปียหาสมมาหยังดอก ถิ่มลงแล้วก็แล้วเออ บาดนี้เฮาก็สิมา อ่าอิหยังนี่ กะทิ เออเอาใส่กะทิใส่กะทิอีกนะครับ ผมใส่กะทิอีกโอ้จะแซ่บบ่เนาะนี่เนาะเออนี่มันสูตรใดอีกล่ะเออเอาสูตรจ่อถุงนะครับอันนี้สูตรจ่อถุงเออวันนี้อุ้ยแซ่บอยู่ดอกใส่กะละมังเขียวนะครับแซ่บอยู่แซ่บอยู่เออไก่ใส่กะละมังเขียวมาใส่แซ่บอยู่ครับเออเอามาใส่กะละมังอันอื่นมันสิบ่มั่นใจปานใดนะเออเอาวันนี้เฮาก็สิมาคนโคเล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 กันแบบนี้นะครับผมเออผู้ด้านข้างเพิ่นก็สิผัด ผัดเขาเรียกผัดอะไรผัดมะพร้าวบอกผัดมะพร้าวทานะครับเออ เอา เอาก็สิมาโคเลให้มันได้แบบนี้นะครับพอโคเลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเออบัดนี้เฮาก็สิเอาเอียงนี่ เอียงนี่ โกโก้บ่เฮ้ยจังได๋นี่มันมะพร้าวเผาเฮ้ยจังได๋ เออบัดนี้เฮาก็สิมา คือจังอึบไก่เถอะเฮ้อเออมันสิกินคืออึบไก่บ่เหรอ เออเอาเฮาก็มาตักใส่ถุงนะครับเออตักใส่ถุงแบบนี้นะครับ ผมเออถุงถุงน้อยๆก็บ่มีนะครับใส่ถุงใหญ่แบบนี้นะครับผมเอามันจังได้ปริมาณหลายเด้อพี่น้องเด้อเออมองเห็นเหมือนปริมาณเยอะนะเออ ได้สามต้นน่ะล่ะเออถุงก็ได้ต้นเดียวก็จะว่ากันนะครับ ผมอืมก็สิพากัน ใส่ถุงเอาไปใส่บัดนี้เอาไปใส่ถุงแล้วก็ใส่ถุงใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม เอาใส่ถุงใหญ่อีกเทียนึงเพิ่นจะเอาไปใส่เนาะบัดนี้เนาะเอาไปวัดนี่เนาะหลวงพ่อสิกินได้บ่เนาะเออเอาเอาเอาไปแจกจ่ายนะครับบ้านเจ้าของบ่กินนะครับเพราะว่าบ่รู้ว่ามันจะแซ่บบ่เอาไปให้ผู้อื่นลองกินมันก็นะครับเด้อเอาสูตรนี้นะครับสูตรนี้เด้อสูตรนี้ละ